เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ถือว่าไม่ไกลจากพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย แต่เชื่อไหมคะว่ายังมีชุมชนแห่งหนึ่งที่พวกเขาอนุรักษ์วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของตนเอง ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เราไปชมเรื่องราวของชาวชุมชนบ้านคลองขวางบนกันค่ะ
ช่วงคนไทย สี่จุดศูนย์
ขอบคุณค่ะพี่ฝน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในช่วงคนไทย สี่จุดศูนย์ วันนี้ค่ะ เราอยู่กันที่ฟาร์มเห็ดป้านา หรือศูนย์การเรียนรู้เห็ดและแปรรูปเห็ดที่อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่ฟาร์มแห่งนี้แตกต่างค่ะ ด้วยการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ช่วยสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตให้ดีมากยิ่งขึ้น และมากกว่านั้นค่ะ ยังมีการจัดตั้งรวมกลุ่มเป็นกลุ่มออมทรัพย์ ที่ช่วยพัฒนาอาชีพให้กับคนในพื้นที่ ให้สามารถมีรอยยิ้มกันได้แบบยั่งยืนด้วยละค่ะ ความน่าสนใจของฟาร์มเห็ดป้านาแห่งนี้จะเป็นยังไง ตามจิ๊บจ้อยไปพูดคุยกับเจ้าของพื้นที่กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้จิ๊บจอยนั่งอยู่กับเจ้าของฟาร์มเห็ดป้านาแห่งนี้นะคะ คุณธนพรโพมันนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ขออนุญาตเรียกป้านานะคะ
ยินดีค่ะ
ป้านาคะช่วยเล่าถึงจุดเริ่มต้นหน่อยค่ะ ก่อนที่ป้านาเนี่ยจะมาทำฟาร์มเห็ดที่แบบว่าใหญ่โตขนาดนี้นะป้านาทำอะไรมาก่อนนะคะ
ป้านาเคยเป็นมนุษย์เงินเดือน
ค่ะ
นานทีเดียวแหละค่ะ ก็คิดว่าคงจะอยู่ที่บริษัทนั้นไปอีกนานแสนนานน่ะ แต่เผอิญว่ามันมาเจอจุดวิกฤตของตัวเองในเรื่องของสุขภาพ ก็เลยออกจากงานแล้วก็หันกลับไปอยู่บ้าน ก็เลยคิดคิดว่าเราจะทำอะไรดี
ค่ะ
ที่หันกลับมาอยู่บ้านแล้วให้มีรายได้เลี้ยงตัวเองได้ ไปเจอหนังสืออยู่เล่มนึงเขาบอกว่าทำเห็ดแล้วรวย ป้านาเนี่ยนักอบรมมืออาชีพเลย
ค่ะ
ไปอบรมอบรมเสร็จ ก็เริ่มที่จะมาทำในเรื่องของฟาร์มเห็ด ตอนสมัยอบรมมีครูอาจารย์เคยบอกว่าทำน้อยได้มาก ทำมากได้น้อย เป็นไปไม่ได้หรอก ทำน้อยจะได้มาก มันต้องทำมากถึงจะได้มาก
<chuckles> ค่ะ
กลับมาคิดว่าตัวเองเก่ง ตัวเองแน่ อบรมมาเยอะแล้ว พอทำไปแล้วทีนี้เจอเลยค่ะ หนึ่งแรงงานไม่พอ สองการบริหารจัดการไม่ได้ สามการตลาดก็ไปไม่ได้
ค่ะ
เวลาเห็ดออกเยอะปัญหามาทันที ขายที่ไหนล่ะ ปีห้าสี่ น้ำท่วม หมดเลยค่ะ เรียบร้อยที่นี่
ค่ะ
ล้างสะอาดหมดเลย ที่ฟาร์มเห็ดป้านารวมทั้งใจป้านาด้วย
ค่ะ
ถามว่าเสียใจไหม เสียใจ หมดตัวไหม หมดตัว หมดตัวเลย
อืมค่ะ
มันต้องเกิดการคิดใหม่ทำใหม่แล้ว ถ้าเราจะไปต่อ เริ่ม เริ่มมองในเรื่องของความพอเพียง เริ่มเข้าใจว่าทำเล็ก แล้วก็นึกถึงคำพูดของอาจารย์ที่บอกว่าทำน้อยได้มาก เอาคำนี้กลับมาคิดเลย ทำน้อยได้มาก แล้วมันทำยังไงอะ ทำน้อยแล้วมันได้มากเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
อ่ะ ป้านาก็เริ่มเลย เปลี่ยนจากโรงเห็ดที่มีอยู่ทั่วไปเลย เยอะแยะ ให้มันเล็กลง ทำแค่พอกำลังเราได้ แรงงานเราไม่ต้องใช้มาก สายป่านเราไม่ต้องยาว ไม่มีเงินเยอะเราก็ทำได้ แล้วเราก็ไม่จำเป็นว่าต้องออกไปจำหน่ายข้างนอก ใครอยากได้เห็ดสดๆ เข้ามาที่ฟาร์ม คุณได้กินเห็ดสด แต่ถามว่าเวลาเห็ดมันออกเยอะๆ
ค่ะ
แล้วป้านาจะเอาไปทางไหน ป้านาก็คิดในเรื่องของการต่อยอด
ค่ะ
ทำการแปรรูป
อา
พอเราแปรรูปนี่เราสามารถเพิ่มมูลค่าของเห็ดจากกิโลละ หกสิบเจ็ดสิบ เป็น สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ได้แล้วไง
โอ้โฮค่ะ
ไม่ใช่เรื่องยากแล้วสำหรับเรา เห็นไหมคะ
ค่ะ
แค่เราคิดใหม่ทำใหม่ ทำแบบพอเพียงเนี่ย
ค่ะ
แต่มันสามารถเลี้ยงตัวเราอยู่ได้ เลี้ยงครอบครัวได้
ในพื้นที่สวย ๆ แบบนี้ค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะป้านาเป็นการต่อยอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างช่วยอธิบายนิดหนึ่งค่ะ
อ่า ก็ ก็จากที่เป็นเห็ด คนรู้จักเห็ดเข้ามาตรงนี้ คือเรามีบึงบัวใหญ่ <chuckles> บัวตรงนี้ประมาณสองทุ่มเขาจะบาน
ค่ะ
แต่ของเราจะเป็นบัวขาว มันก็เลยเกิดเนี่ยท่องเที่ยวนวัดวิถี เราก็จะมีบัวขาวอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งคุณสามารถมาชมได้ พอมันมีบัวสิ่งที่มันตามมาอะไรรู้ไหมคะ นกมา กลางคืนมีหิ่งห้อยมา
ค่ะ
อ่ะ ตรงนี้ แล้วก็ในน้ำ เวลาที่น้ำเยอะๆนะคะ เนี่ยคุณจะเห็นฝูงปลา โดยเฉพาะปลาเสือพ่นน้ำ เขาบอกว่าถ้าตรงไหนมีปลาเสือพ่นน้ำ
อ๋อค่ะ
แสดงว่าระบบนิเวศยังดีอยู่
ค่ะ
แสดงว่าของเราใช้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยเกิดทั้งท่องเที่ยวเชิงนิเวศและธรรมชาติ
ค่ะ
เกิดขึ้นมา และตามมาด้วยท่องเที่ยวนวัดวิถีของกรมการพัฒนาชุมชน
ค่ะ
ก็มาจับที่นี่เป็นการท่องเที่ยว
ค่ะ แต่ถ้าพูดอย่างนี้แล้วค่ะ หลังจากที่มีการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เรามีผลิตภัณฑ์ออกมา มีการแปรรูป รวมถึงเมื่อสักครู่เมื่อกี้ที่ป้านาบอกว่า เรามีการขยายผลต่อไปเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ ชาวบ้านต่างๆที่อยู่บริเวณรอบข้างค่ะ ชุมชนต่างๆเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างคะกับทางฟาร์มเห็ดป้านาค่ะ
อ่า ทางฟาร์มเห็ดป้านาจากที่เราทำคนเดียว
ค่ะ
บอกแล้วการที่จะทำงานได้ หัวใจหลักของป้านาที่ทำ ป้านาทำงานเป็นเลขหนึ่งไทย
อืม
มันไม่มี infinity
อ๋อค่ะ
ไปได้ตลอด เราก็เลยเริ่มจัดตั้งกลุ่ม กลุ่มของเราเริ่มจากกลุ่มการออมทรัพย์ ทำงานร่วมกัน
เป็นชาวบ้านดูแลกันเอง
เป็นชาวบ้านดูแลกันเองตอนหลังหน่วยงานก็เข้ามาสนับสนุน
ค่ะ
เอ้ย ถ้ามีกลุ่มออมทรัพย์แล้ว มันน่าจะมีการจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายนะอ่า
ค่ะ
มันก็เลยเกิดการจดทะเบียนเป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต บ้านคลองขวางบนเกิดขึ้นมา
แต่เมื่อสักครู่เมื่อกี้แหมป้านาบอกว่าเห็ดเนี่ยมันไม่ได้ปลูกง่ายอย่างที่คิดนะคะ รวมถึงอย่างที่บอกแล้วว่าเอ๊ะมันจะต้องใช้เงินทุนมากหรือเงินทุนน้อยทำน้อยแต่ได้มากทำมากแต่เดี๋ยวนะ ตอนนี้จิ๊บจอยก็อยากรู้เหมือนกันจริงๆแล้วป้านาว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปลูกเห็ดมันจะยากมันจะง่ายยังไงอยากให้ป้านาพาไปลุยหน่อยได้ไหมคะที่ฟาร์มเห็ด
ได้ได้ได้ยินดีค่ะยินดี
ปลูกยังไงบ้างเอ่ยพาหนูสอนหนูหน่อยนะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ไปกันค่ะคุณผู้ชมป้านาขาที่นี่เนี่ยเราปลูกเห็ดอะไรบ้างอะคะ
ภูฐาน
เห็ดภูฐาน
ฮังการี
อืม
เป๋าฮื้อ
เป่าฮื้อด้วยใช่ไหมคะ
โคนญี่ปุ่นนางนวล
โอ้โห
นี่คือห้าตัวเนี่ยเป็นเห็ดที่ป้านาปลูกเพื่อใช้ในการต่อยอดทั้งนั้นเลย
ค่ะโอ้โหเยอะมากเลยเนี่ยห้าสายพันธุ์เลยเอ๊ะอย่างงี้ป้านาพาไปดูดีกว่าด้านในเราปลูกเห็ดยังไงบ้างเอ่ยวิธีการกระบวนการของเราอะค่ะ
อ๋อมันอาจจะรกๆหน่อยนะ
ค่ะ
อ่าอุปกรณ์ที่เราใช้ถ้าเรามีตัวเนี้ยตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องผสมวัตถุดิบเราก็จะมีขี้เลื่อยมีลำมีปูนขาวยิปซัมดีเกลือนี่คือหลักๆเลย
หลักๆก็คือจะผสมไปในเครื่องนี้
อ่าทุกตัว ผสมอ่าผสมในเครื่องนี้พอผสมเสร็จเราเอาออกมาเราก็จะมานั่งทุบก้อนกัน
ค่ะ ค่ะ
พอเราทุบได้ก้อนแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาเข้าตู้ตู้ตัวนี้เป็นตู้อบเป็นตู้อบเอ่อสำหรับฆ่าเชื้อนึ่งก้อนเห็ด
ค่ะ ค่ะ
อบเสร็จเราก็จะไปหยอดเชื้อพอหยอดเชื้อเสร็จเราก็จะมาได้ก้อน
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
อันเนี้ย ค่ะอันนี้คือเชื้อที่เราหยอดแล้วพอเราหยอดเชื้อเข้าไปแล้วเชื้อเขาก็จะเริ่มเดินเขาก็จะเริ่มเดินอ่าถ้าเขาเดิน
อ๋อจิ๊บจอยขอดูหน่อย ค่ะ ที่เห็นนี่ใช่ไหมคะสีขาว
ใช่ใช่อันนี้คือเชื้อที่เดินแล้ว
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเดินเต็มนี่เราก็จะเอาไปเปิดดอกได้อันนี้
นี่
อ่าอ่าอันนี้นี่ไงคะดอกเห็ดโคนญี่ปุ่น
โอ้โหกำลังออกดอกเลยเห็ดโคนญี่ปุ่นนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า ค่ะเนี่ยเห็ดโคนญี่ปุ่น
นี
เขากำลังอ่อกดอก
คุณผู้ชมดูสิอันนี้เห็ดอะไรเอ่ยอ๋อ
ตัวนี้ฮังการี ฮังการีสีขาวนี่ฮังการีกำลังจะออกเหมือนกันค่ะ
นี่กำลังเริ่มออกดอกเลย
กำลังเริ่มจะออกค่ะฮังการีสีขาวตัวนี้ทำเห็ดสวรรค์หรือเห็ดสมุนไพรอร่อยค่ะเอ่อยี่สิบห้าวันพอเชื้อเต็มแล้วเขาก็จะออกดอกให้เรา
เห็ดฮังการี ค่ะ
ออกเอ่อทุกเจ็ดวันก็ว่าได้คือเดือนเดือนนึงอย่าว่าทุกเจ็ดวันดีกว่าเดือนนึงเราเอาสักสามครั้งอ่าสำหรับเห็ดพวกนี้อายุก้อนเขาจะประมาณสี่เดือนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เรามาต้นน้ำแล้วคุณผู้ชมทำเชื้อเป็นก้อนแล้วกลางน้ำเปิดดอกบนโรงด้านหลังไปเมื่อสักครู่เมื่อกี้แล้วตอนนี้ปลายน้ำโอ้โหอยากรู้มากเลยก็คือเราจะนำเห็ดทั้งหมดที่เห็นที่ปลูกในโรงเนี่ยไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ
สน ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่สนใจก็เชิญเลยค่ะโอเคค่ะ
อ่าน่าสนใจมากเลย ป้านานำเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นการแปรรูปแล้ว
ค่ะ
เราต่อยอดมาถึงขั้นนี้แล้วค่ะ แปรรูปของเราที่เด่นๆ เป็นเรื่องของน้ำพริกเผาเห็ดอะค่ะ
ค่ะ
ตัวน้ำพริกเผาเห็ด แล้วก็เต้าเจี้ยวค่ะ
เต้าเจี้ยวเห็ดเป่าฮื้อค่ะนี่
เต้าเจี้ยวเห็ด
โอ้โห อันนี้เอาไปทานกับอะไรได้บ้างคะ
อันนี้ทานกับข้าวต้มได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าจะให้เด็ดไปกว่านั้น
อืม
นึ่ง นึ่งปลา เอาปลามานึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ราดด้วยเต้าเจี้ยวเห็ดเป๋าฮื้อ กลายเป็น signature เลยนะตัวนี้
ปลานึ่งเต้าเจี้ยวร้อนๆนะโอ้โห
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะคุณผู้ชม นอกจากนั้นเรานำเห็ดมาแปรรูปอะไรได้อีกบ้างคะป้านา
อ่าเราเป็นแหนมเห็ด
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือผัดไทยรสเด็ดเห็ดสามอย่างค่ะ
หน้าตาก็เด็ดจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ปีนี้การท่องเที่ยวไทยเท่ที่สวนลุมก็ได้รับคัดเลือกของจังหวัดปทุมไปเป็นอาหารอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำค่ะ
โอ้โห เรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะ ฟาร์มเห็ดป้านาทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปแบบนี้แล้ว ตอนนี้มีการต่อยอดเพิ่มเติมยังไงบ้างกับฟาร์มเห็ดแห่งนี้คะ
จากที่เป็นฟาร์มเห็ดเล็กๆ ก็เลยมาคิดกันรวมกลุ่มกันแล้วใช่ไหมคะ เรามีกลุ่มออมทรัพย์ของเรา งั้นเรามาสร้างอาชีพกันดีไหม เราก็คุยกันในกลุ่ม เราจะได้ไปต่อกันได้ มันก็เลยเกิดการมีการสร้างกลุ่มอาชีพขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไข่ไก่อินทรีย์
ค่ะ ค่ะ
มีกลุ่มการทำน้ำพริก มีกลุ่มการทำขนมหวาน กลุ่มการเลี้ยงจิ้งหรีดก็มี หรือกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มไม้ไผ่เนี่ยค่ะ ที่ทำเก้าอี้ฮ่องเต้ก็เกิดขึ้นที่นี่ นี่คือ
ค่ะ
มันกลายเป็นเส้นทางที่เราจะพานักท่องเที่ยวไปดูได้
ค่ะ
ใน ในแต่ละจุดตรงนั้น ในหมู่บ้านเราเนี่ย ให้มันเป็นกลุ่มอาชีพที่เข้มแข็งขึ้นมา
ต้องบอกว่าปัจจัยความสำเร็จของฟาร์มเห็ดป้านาแห่งนี้จุดเริ่มต้นนอกจากในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงอีกหนึ่งปัจจัยค่ะ ก็คือความร่วมมือที่เกิดขึ้นระหว่างคนในชุมชนนั่นเองนะคะ ที่ตระหนักค่ะ แล้วก็ให้การมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในการช่วยเหลือกันนะคะ แค่นี้เองก็จะสร้างพลังที่เข้มแข็งมากๆ ที่ทำให้ชุมชนเองสามารถอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาตัวเองด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และใช้ชีวิตให้ความสุขนั้นเนี่ยอยู่เราแบบยั่งยืน
ใช่ค่ะ
นี่คือตัวอย่างนั่นเอง เดี๋ยวจะต้องไปดูละในเรื่องของความรู้สึกของสมาชิกกลุ่มค่ะว่าเอ๊ะหลังจากที่มีการรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ แต่สำหรับช่วงนี้ต้องขอบคุณป้านามากๆเลยค่ะที่พาทัวร์โอ้โหต้องบอกว่าดูวัฏจักรวงจรเส้นทางเห็ดนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
แล้วที่สำคัญชอบมากๆเลยเดี๋ยวขอแอบชิมผัดไทยหน่อยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคขอบคุณป้านามากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะโอเค จ้า จ้า
โอ้นี่อันนี้เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ทำขายด้วยจ้ะแต่ส่งนี่เขาสั่งตามเวลามีงานคืองานบวชงานแต่งก็อยากมีรายได้เพิ่มก็เลยมาจับกลุ่มรวมกันให้เป็นหลากหลายไปหลายๆอย่างอะจ้ะเพิ่มมากขึ้นจ้ะเพราะเรามาใส่กล่องขายที่นี่เวลาคนเข้ามาดูงานดูงานอะไรอย่างเงี้ยก็ขายได้จ้ะก็รวมกลุ่มตรงนี้ก็ได้มีความรู้หลากหลายด้วยจากกลุ่มหลายๆอย่างมารวมกัน แล้วต่างคนก็ แลกความรู้เปลี่ยนความรู้กัน เพิ่มขึ้น
ที่ฟาร์มเห็ดป้านาแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะได้เห็นการดำเนินชีวิตบนหลักพอเพียงนะคะ ความเชี่ยวชาญในสิ่งที่ทำรวมถึงการไม่หยุดที่จะพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ตัวเองจากต้นน้ำค่ะ ที่เป็นการเพาะเชื้อเห็ดสู่กลางน้ำการเปิดดอก และปลายน้ำกับการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เห็ดที่หลากหลาย แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นค่ะ คือการรวมกลุ่มกันของคนในชุมชน เกิดเป็นหลากหลายอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหวาน การเลี้ยงไก่หรือว่าการปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ ซึ่งทำให้ชุมชนได้เติบโตไปพร้อม ๆ กับเราด้วยนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมนี่คือตัวอย่างของคนไทย สี่จุดศูนย์ ที่แท้จริงเลยในวันนี้นะคะสำหรับครั้งต่อไปค่ะ จิ๊บจ้อยจะพาคุณผู้ชมบุกไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะชุมชนบ้านคลองขวางบนได้รับคัดเลือกจากกรมการพัฒนาชุมชนให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ในฐานะชุมชนท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินิเวศและอนุรักษ์ ซึ่งนอกจากชาวบ้านที่นั่นนะคะ จะมีรายได้จากการเพาะเห็ดและการทำผลิตภัณฑ์เห็ดและสินค้าเกษตรแปรรูปแล้วนะคะ รายได้อีกทางหนึ่งค่ะ ก็คือรายได้จากการท่องเที่ยววิถีชุมชน ซึ่งเป็นเสมือนกำไรที่ได้จากต้นทุนของพวกเขานั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของรายการเดินหน้าปฏิรูปในสัปดาห์นี้นะคะ พบกับสิ่งที่น่าสนใจได้เป็นประจำทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป